ในค่ะนี่คือนามสกุลอะไรนะคะ
อันโปของปาริในจือป่าเนาะ
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นในจือปาปันว่ะ
อันนี้ฝากไปไหม ปาปันเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะใหม่ก็จะพูดถึงเรื่อง ประวัติศาสตร์นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับในรัฐฉานเนาะที่ย้อนกลับไปเมื่ออดีตที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
ที่
ค่ะ
ไทยไป ตอนที่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามหรือ
ค่ะ
จอมพลแปลกพิบูลสงครามที่เข้าไปยึดเมืองเชียงตุงในขณะ 3 ปีนั้น
ค่ะ
จนแบบพลทหารต่างๆเนี่ยที่ได้มาแต่งงานกับสาวรัฐฉานจนมีลูกหลาน
ค่ะใช่
ตกเหลืออยู่ที่ยังอยู่ในรัฐฉานหรือว่า
ค่ะ
ในหมู่บ้านเนี่ย
ตอนนี้นะคะก็ได้เจอเนาะได้เจอครอบครัวลูกหลานทหารไทยนะคะ ที่อยู่ในท่าเรือนี้นะคะค่ะ
มี PFC หลายท่านว่าอยากให้ไปค้นหาลูกหลานไทยที่ตกค้างที่ตอนนั้นมีลูกหลานไทยคือ พลทหารต่างๆ ที่มายกทัพเมืองเชียงตุงเนี่ยได้มา
ค่ะ
มีสร้างครอบครัวกับคนรัฐฉานหรือในเชียงตุงเนี่ยเยอะอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่ในเมืองท่าเรือเนี่ยเมืองเลนเนี่ย ก็มีหลายเราไป
มีหลายครอบครัวเลย
ค้นหา ไปสอบหาจนค้นบางทีก็บางครอบครัวคือมันผ่านไปนานจนแบบ
ใช่
เสียชีวิตไปเยอะแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งเราพยายามค้นหาในที่สุดก็เจอแบบเป็นหลานของท่านแต่ท่านก็อายุประมาณเป็นป้าแล้วเนาะอายุ 70 กว่าแล้วแต่ก็ยังพอจำเรื่องราวต่างๆนามสกุลของพ่อของปู่ได้อยู่
ค่ะ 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 จำได้ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เนาะว่าความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ย เราจะเล่าประวัติก่อนเนาะว่าบางพี่ๆบางท่านก็อาจจะรู้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่รู้เนาะเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ญี่ปุ่น กับไทยเนี่ยคือกองทัพไทยเนี่ยมีจอมพลแปลกพิบูลสงครามหรือที่เรียกกันทั่วไปคือจอมพลป.พิบูลสงคราม
ค่ะ
ในนายกรัฐมนตรีคนที่3ของไทยเนาะ
ค่ะ
ได้ยกกองทัพไทยไปตีเมืองเชียงตุงเนาะ
ค่ะ
จนไป ยึดเมืองได้เยอะเลยครับที่ผมศึกษามานะไปตีเมืองเชียงตุงเสร็จแล้วก็ยกไปตีเมืองตองยีหรือเมืองตองจีเมืองหลวงของรัฐฉาน
ค่ะ
จนไปถึงเมือง12ปันนาเลยน่าเสียดายเหลือเกิน ที่กองทัพไทยเนี่ยได้ครองเมืองเชียงตุงขนาดนั้นเนี่ยแค่3 ปีเอง
แค่ 3 ปีใช่
เดี๋ยวว่าถือว่าเป็นที่น่าเสีย
ค่ะ
ดายมากเนื่องจากอดีตนายกจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยตอนที่ได้ยึดเมืองเชียงตุงเนี่ยก็ได้ร่างเขียน
ค่ะ
หนังสือไว้ว่าเพราะว่าเมืองเชียงตุงเนี่ยเคยเป็นเมืองของสยามมาก่อนเนาะ
ค่ะ
ที่ เชียงตุงอยู่ภายใต้ของอังกฤษในขณะนั้นเนี่ยก็ตกไปเป็นของพม่าโดยปริยายเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแค่ถ้าประวัติศาสตร์ถ้าเราติดตามหรือศึกษาจริงๆเนี่ย เมืองรัชฉานเมืองเชียงตุงเนี่ยได้ตก ไปเป็นของไทยเนี่ยมากกว่าเมืองพม่าเลย มากกว่าเมืองพม่าอีกนะเพราะว่าที่ผมศึกษาคือที่เมืองรัชฉานเชียงตุงเนี่ยแค่ตกไปเป็นของพม่าแค่
อืม
สองครั้งเองครั้งที่สองจนถึงทุกวันนี้นะครับที่
ค่ะ
พม่าเนี่ยไปขอเอกราชจากอังกฤษสำเร็จเพราะว่าเนื่องจากเชียงตุงก็ตกไปเป็นอาณานิคมของอังกฤษโดยปริยายใช่ไหมครับก็เลย
ค่ะ
พออังกฤษพอพม่าขอได้ปุ๊บเนี่ย เชียงตุงก็เลยตกไปเป็นของพม่า
ค่ะ
แต่ในลึกในหัวใจของพี่น้องไทยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นพม่าเลย
ค่ะ
ถ้าไม่แน่ถ้าเกิดไปสอบถามใครก็ตามแต่เพราะว่าลึกในหัวใจก็ยังคิดว่า ตัวเองก็ยังเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องว่าวัฒนธรรมอะไรคล้ายๆกันเนาะ
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ไปจะขอสัมภาษณ์ป้าที่เป็นลูกหลานเนี่ยท่านก็บอกว่า ก็ลึกๆในใจก็ยังหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับไปอยู่ในประเทศไทยเนาะ
อืม
จะได้กลับไปเมือง รัฐฉานเชียงตุงเนี่ยกลับไปเป็นเมืองไทยอีกเนี่ยเนาะท่านตอนที่ท่านเล่าก็ท่านก็น้ำตาคลอเลยนะตอนนั้นคือยังไม่ได้ถ่ายทำตอนนั้นผมไปขอพยายามไปขอถ่ายทำหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็จำเรื่องราว
จำเรื่องแม่เพราะว่าพอบางทีพ่อแม่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบนี้เนาะ
อะไรต่างๆก็เลย บางคนก็ไม่สะดวกที่จะคุยแต่คนนี้นี่ผมพยายามที่จะไปขอแล้วก็ให้ท่านเล่าประวัติคร่าวๆตอนที่ท่านเล่าก็น้ำตาคลอแล้วท่านว่า
ค่ะ
จริงๆก็อยากให้เมืองของเราเนี่ยกลับไปเป็นเมืองของ
ไทย
เมืองไทยเหมือนเดิมเพราะว่าเนื่องจากมีความใกล้ชิดหรือว่าเชื้อชาติภาษาต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกันหมดไปเนาะโอเคเราไปสัมภาษณ์ป้ากันนะครับ
ใช่ ก็ ใช่พี่ๆคนบางทีก็ตามหาญาติในเชียงตุงเนาะอาจจะแบบใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องติดตามกัน ดูนะคะค่ะตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่บ้านของคุณป้านะคะก็เดี๋ยวจะให้คุณป้าแนะนำชื่อก่อนนะคะว่าชื่ออะไรเนาะแนะนำตัวก่อนนะคะ
อ่า อ่า อ่า
ป้าจิตป้าช่างค่ะ
ปาลีอันตีปุ่นได้เปิ้นฮ้องว่าอันกุมารีว่ะ
กุมมาดีอะชื่อไทยกะ
อ่าอ่า เออจื่อโยนจื่อไทยนั่นน่ะจื่อกุมารีเออ
อ๋อ ชื่อไทยน่ะเนาะโยนเนี้ยอ๋อ
เออเป็นคนโยนคนเมืองนั่นน่ะ
อ๋อคนโยนคนเมืองเนาะ
อ่า
ก็คือป้าดีนะคะอายุเท่าไหร่คะ
65
65นะคะค่ะแล้วคือจะเล่าถึงคุณปู่เนาะคุณปู่ซึ่งเป็นทหารไทยนะคะที่มารบในเชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานนะคะก็เดี๋ยวคุณป้าพอจำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้อีกวัดนั่นน่ะ
จะ จำได้อีกเนาะ
อ่า
พูดภาษาไทยได้ไหมหรือว่า
นั่นแหละ
ได้เนาะไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้คุณป้าดีเนาะก็เราปันนิดน้อยเนาะว่าเป็นมาจื้ออ่ะ
อืม อ่า
เออ
ปอปาลีใน มาเอาเมแล้วก็มีลูกที่ผู้ไหนขึ้นมาเอาเมปาลีมือแทงตองที่ไหนกัน
อ๋อ
แล้วก็เมื่อเอามืออะไรขึ้นมืออยู่ที่เมืองไทยพุ่นแหละมีลูกสองก้อว่ะ
ลูกสองก็
เออเป็นอายปาลีนั่นจือลุงสีไว้ว่ะ
อืม ลูกสีไว้เนาะ
เออปาลีในจือกุมารีว่ะ
กุมมาดีอ๋อ
เออ มือปอโจปอขึ้นมาเมโจปอขึ้นมาตั้งนี้เนี่ย ปาลีในอายุประมาณมกะขบหนึ่งเนี่ยว่ะ
อืม
อายเนี่ยตีไรมกะ2 ขวบ3 ขวบเข้ามาเนี่ยกะ
ค่ะก็คือคุณปู่คุณย่าเนี่ยมีลูกกี่คนอีปู่อีย่าเนี่ยมีลูกกี่ก้อ
มี คนชายสองคนมีหญิงสองคนว่ะมี
สี่ก้อนเนาะ
สี่ก็โปปาลีแต่มาตายมั้งเนี่ย
อ๋อ ปอปะดี้นี่ อ๋อปอปะดี้นี่คือลูกคนที่เท่าไหร่
คนเก้ากะเป็น
คนเก่าอ่ะเป็นคนใจอ่ะ
คนใจ
เป็นผู้ชายนะคะก็คือลูกนายทหารเนาะ
เก้าใจนั่นน่ะกะอันเก้ายิ่งได้มีทาง
ก็เป็นลูกคนโตน้องสี่คนนั้นอยู่ที่ไหน
อำเภอเทิง
อำเภอเทิง
จังหวัดเชียงรายเนี่ย
จังหวัดเชียงรายอ๋ออยู่อำเภอเทิงค่ะเหมือนเดี๋ยวนี้อยู่ฮันหนูอ่ะ
เมื่อเลียวในโปในเมียมาตายที่เหนือเนี่ย
อ๋อ
ปีสาวโปได้ตึง น้องโปเขามีอยู่ที่ปุ่นในสามคนว่ะ
อ๋อ
ข่าวว่าเมื่อก่อนในน้องจ้าในเสีย
น้องใจเสียอ๋อ
โปปาลีในมาเสียที่เมืองเหนือในว่ะมาจอมเมมาเสียที่ไหน
เมืองเหนือก็คือเชียงใหม่ใช่ไหมจะ
จังเหนือเนี่ยเมืองเดียนเนี่ย
ต้อง เมืองเดนอ๋อคือประเทศพม่าเนาะในรัฐฉานนะคะก็คือพ่อของป้าดีเนาะพ่อกับแม่นะมาเสียที่เมืองเดนเนาะเสียที่ท่าเหลือนี้นะคะที่เป็นนายทหารนี่คือนามสกุลอะไรนะคะ
คืออันโปของปาลีในจืออัน
ค่ะ
ยานัน ศิลา
นายศิ
นันศิลาเนี่ยว่ะ
นายศิลาเนี่ยอ๋อนายศิลา คือชื่ออันนี้คือนามสกุลหรือว่า
นามสกุลในมาซิริยานันเนี่ยว่ะ
มาซิริยานันท์นะ
มาซิริยานัน
อ๋อมาซิริยานันท์นะ
คือเป็นปีของอันโปปาลีนั่นนะกันเนาะปีสาวโปปาลีนั่นเป็นปาเนาะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วก็อันนั้นในจือปาปันว่ะ
อันนี้ขาวๆไปนะ ปาปันเนี่ยอ๋ออยู่ที่นั่นหมดเลยแต่ตอนนี้ยังติดต่อกันอยู่ไหม
น้อง ไรติดต่อ
อ๋อยังไม่ได้ติดต่อ
หูจักหูอย่างกับเนี่ยอันแต่มือปริมาก็
อ๋อ ไม่รู้จักกันเนาะ
มีโปเมโจมาก็หูอ่ะมีไปติดต่อน้ำเฮือเมก็มาเฉ
อ๋อ อ๋อ
ญาติอันติดต่อกันได้ก็เสียเสียหมดแล้วน่ะมีอันน่ะ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังใช่ไหม
ผมเมเคยเล่าคือพังมือตอนน้อยๆอายุ 5-6 ขวบนั่นน่ะกะไปจำไว้จำพองแมนพองแมนพองนั่นน่ะ
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ ค่ะเนาะก็คุณปู่นี่มาเอาคุณย่านี่เป็นคนที่ไหนคะจริงๆแล้วเป็นคนที่ไหน อียาเนี่ย
บาลีก็หมอฮู้ดีฮู้ว่าเป็นคนเมืองคนตั้งใจ
โอ้เนาะ เป็นคน ตั้งแต่เป็นคนไทยนั่นน่ะเนาะอ๋อ
คนไทยนั่นน่ะฮู้ว่าเป็นคนไทย
ก็จำไม่ได้แล้วนะคะคุณป้าจำไม่ได้แล้วเนาะตรงนี้นะคะ
จำได้ อายุ 4-5 ขวบเนาะมันจำได้นั่นเนาะ
ค่ะ ก็จำได้แค่พ่อแม่เนาะ
ตอนนี้เอา 60 กว่าแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ค่ะ
จำได้อะ
ก็คือ
ที่ในมือโปสีในอายุผมกันน่ะ
อืม
ขวบหนึ่งเนี่ย
ผมก็ว่าจำได้ตื้อหันนังอะไรแกรู้
อ๋อ อ๋อก็คือคุณพ่อเนี่ยเสียไปเนี่ยป้าเนี่ยอายุ1
อัน เมเราคือพัง
ขวบเองนะก็แม่เนี่ยก็คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เมเราฟัง
แม่ก็คือเสียไปแล้วใช่ไหม
เมก็เสียไปแต่มือปารีอายุ18แล้วเนาะ
ค่ะ อ๋อ18ก็เสียไปแล้วเนาะดีนะคะที่ยังเล่าให้ฟังเนาะตรงนี้นะคะก็
เมเราฟังแต่เมื่ออายุ 7-8 ขวบ 5 ขวบที่ไหนก็เคยเล่าคือฟังว่าเมว่าโปจูมาโปใหญ่มากก็เมตี
พอที่จะจำได้ ค่ะ
พอมีโอกาสในนั้นเนาะมีโอกาสในเมดิโจมือขับใครหาพี่น้องที่ไหนที่นาในนั้น
ค่ะ
เนี่ยมันมีโอกาสได้เมื่อลูกเมขึ้นมาเสียก็ไรเมื่อรู้จักญาติพี่น้องอย่างนั้นนะมู่ว่าติกติดต่อตั้งเลยเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะสมัยนั้นก็ยังไม่มีมือถือหรือเปล่าเนาะ
มี
ก็เลยติดต่อกันไม่ได้แบบนี้นะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ประเทศไทยหรือว่ามีชื่อนามสกุลเนาะที่รู้จักนะคะก็เนี่ยก็คืออาจจะเป็น
เนาะ มี
ญาติพี่น้องของท่านก็ได้แบบนี้เนาะ
นามสกุลอีกครั้งนามสกุลอะไรนะ
นามสกุลมาศิริยานันท์นะ
มัสริยานันท์
มาซิริยานันท์นะ อ่า <laughs> อาจจะพูดไม่ชัดหรือว่าจะยังไงก็ไปลองนั่นดูกันแล้วกันเนาะไปลองเรียบเรียงนามสกุลว่าคล้ายๆกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ถ้า
เพราะเปิ้นเปลี่ยนในก็ตีนั่นเนาะเปิ้นใจนามสกุลลืมหมู่กันเนาะ
ค่ะ
อันมีอยู่ที่ปุ่นใน ที่เมเคยเราพังเลยเคยจำไว้ในอันปานปีสาวของโปนั่น
อืม
ชื่อปาปันว่ะ
อืม
คนหนึ่ง
ปะปัดเนาะ
อันน้องสาวในชื่ออาไหลไหนว่ะ
ฮาไหลอ่ะ
อาไหลอาไหลไหนว่ะ
อ๋อ
น้องบ่าวโปในก็มีโก้หนึ่งว่ะเลยเสียเย้าไหนว่ะ
น้อง อ๋อเสียแล้วอืม
เสียแล้วเสียตั้งนานนะกะเขาก็ตั้งหูตั้งหันเนี่ยเนาะ
ค่ะค่ะ
เขาปมกันในเขามีก็กะ
ค่ะ
เมื่อตอนเล็กๆประมาณหมอก3 ขวบ 4 ขวบหูเมก็เป็นไม้เลยเมจูบมือปวงหนึ่งไปที่ก็จำแม่นั่นเนาะ
อืม อืมอืมค่ะ
ที่เป็นวันนอกเลย มีปนใจก้นหนึ่งเมว่าเป็นหลานว่ะเขาลอยเลยขี่ไก่เลยมาหับเอามือมาหับเอาที่ในเวียงในมือ
อืม อืม อืมค่ะ
ไปที่ก็จำแม่นพ่องแม่นพ่องเนี่ยจำไปอีที่ไหน
ค่ะ
อืม
แต่เคยถามเมเลยว่า
ค่ะค่ะ
แม่อันคนอันเตียนเอาโลกายมาต่างเขามือนั่นเป็นไผเนี่ย อันนั้นเป็นลูก อย่างลูกพี่สาวโปเมื่อนะว่าเมในว่าที่ไหน
อ๋อ ลูกพี่สาวพ่ออืมอืม
เขาที่เป็นวันนอกอะวันนอกไกลๆ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นวันเมืองก็จะเลื่อนน่ะเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเบี้ยงูนะ
ตั้งมีเปิ้น
ค่ะ
ขี่โลกไกลก็
ขี่ล้อใกล้เนาะ
ถามแม่น่ะว่าเป็นไผมาต่างเขาเมื่อแม่อันเขาเมื่อลุงโลเลยอันเปิ้นมากวาดเอาไว้ได้ให้ก็มีนะเป็นญาติโปเมื่อนั่นน่ะแม่ว่า
ค่ะ อ่า อ๋
อืม
จังไหนน่ะ
ออ๋อค่ะ
ฟังจำฟัง
ค่ะค่ะ
ก็กำจำดีก็จำได้กันนะ
แล้วคิด แล้วแบบอันคิดอยากจะไปอยู่ที่ประเทศไทยไหมตอนนี้
คิดอยู่ใจให้อยู่เมื่อน่ะเนาะคิดอยู่เสมอ
คิดไหม อ่า ค่ะ
อืม
คิดถึงพี่น้องที่ปุ่นก็คิดถึงญาติก็คิดถึงเสมอจังติดต่อทั้งนั้นเนาะเพราะเฮาหูอย่างเฮาก็ติดต่อเพิ่นเป็นว่าเป็น18 มงกุฎว่าหลอกลวงเปิ้นที่นี่ที่ไหนไหนเนาะเปิ้นมีที่ไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ เออเออใช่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 ค่ะค่ะ
เฮาก็ตุ้ยข่าวนั่นเนาะเฮาก็กานั้นเนาะกาติดต่อหาตั้งเลย
เข้าใจค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ไม่กล้าไม่กล้าไปนะ
ญาติไผ่โปเนี่ยมีโปนึงว่าติโจมือหาฮู้จักอยู่ไหนญาติคนนั้นก็สามารถเสียทางเห
อืม
อ๋อ
จังติดต่อตั้งแล้วน่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ต่อพี่นางตั้ง
แล้ว
อ่า
ไหนญาติตั้งไหน
ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ลำบากไหมหรือว่า
ลำบากอยู่ลำบากอยู่
ลำบากอยู่ไหมตอนนี้ป้าทำงานอะไรคะ
จังทำงานอย่างอยู่เฮือนที่ไหนก็เจ็บหลังปวดหลังปวดแอวเลื่อนก็ยังลำบากยังลำบากอยู่
อ๋อ อืมแต่ว่าป้าฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะแต่ว่าแค่พูดไม่รู้เรื่องค่ะแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองเนาะค่ะแล้วมีลูกกี่ก็
ไปหา ฟังได้รู้เรื่องพูดได้ มีสามเกาะ
มีสามกออยู่ที่ไหนบ้างคะ
สามเกาะ อยู่ในวันในสองเกาะคนใจแม่ยิงเนี่ยเอาโผตังวันอยู่ปุ้นโก
อ๋อ มองโก้นะอ๋อก็คือลูกหลานก็อยู่นี่หมดเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะค่ะ
อยู่ในเมื่ออยู่ประเทศพม่าในหมดอะ
สุดท้ายนี้รู้สึกยังไงคะที่มีคุณปู่เป็นทหารไทย
ก็รู้สึกดีใจอยู่ดีใจก็
รู้สึกดีใจอ่ะ
<laughs> จังกับติดต่อทั้งเลยเนาะ
<laughs> รู้สึกดีใจนะ
<laughs> รู้สึกว่าเขาเนื้อเลือดเขาเป็นไทยส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจอยู่นั้นเนาะเขาก็เหมือนคนไทยอินเขาก็ว่าไหนนั้นเนาะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะในความรู้สึกใช่ไหมในความรู้สึกนะคะ
เป็นคนไทยแล้วนะ
แต่เมื่อตอนนั้นในว่าเมว่าใน
อืม
อายใน มีไหวเกิดอย่างหมดว่า
อ๋อ
ลุงซ้ำขึ้น
อายก็คือพี่นะคะพี่ชายใช่ไหม
เออ ลุงสีไว้นั่น
ค่ะค่ะ
มีไหวเกิดอย่างหมดว่าโปลุงเขาอันปีบ่าวของเมนั่นนะ
อ๋อพี่บ่าว
ขึ้นกูเอากับเฮ็ดทหารเนี่ยเอากับ
อืม
เปียเทว่า
อ๋อมีญาติทางฝั่งนู้นใช่ไหม
ปุ่นมาหลายๆมีอืม
มีญาติทางฝั่งนู้นบอกว่าจะนำคุณลุงใช่ไหมไป
เออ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 
ไปทำทหาร
อืมอืม
ไปทำทหารเกณฑ์อะไรแบบนี้เนาะ
เขาบอกมาว่าเพราะว่าสิไว้ในใหญ่มาในเนอนะว่า
ค่ะ
เอาไปไม่ให้ทหารเนอนะว่าอายุครบมากก็ไม่ให้ทหารเนอนะว่า
อ๋อให้ทหารเนี่ย อ๋อ
กำในลุงอันตั้งในปีบ่าวของเมนั่นนะกะขึ้นหือเมื่อว่าขึ้นเอาไว้เกิดกับเปียเทว่า
อ๋อ
ที่ไหนได้มันจังกะน่าอายุถึงก็ปั่นเมื่อรู้เนาะ
ก็เลย
อืม
เมื่อปั่นได้กูหนาวลูกเฮ็ดทหารเนี่ยลูก
ค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าคนเชียงตุงเขาจะกลัวมากเลยเนาะเวลาจะนำ
เออ
นะ
ไปเป็นทหารแบบเนี้ยกลัวมากเลยก็เลย
เนื่องจากมีความรู้สึกไม่ดีต่อทหารพม่าเนอะ
ใช่ใช่ป้ามีไหม
เนี่ย บ้านนั้นมีเป็นผู้หญิงในเมมเฮ็ดหือว่า
อ๋อ
อ๋อ
พ่อมเฮ็ดหือว่า
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
อืม
สมัยนั้นคือเขาคือต้องการผู้ชายเพื่อที่จะไปเป็นทหาร
เออ
ค่ะ
อืม
สืบต่อตระกูลอีกอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยทำใบ
เออที่นั่นน่ะเออที่นั่นน่ะ
อ่าอ่า
เกิดสูติบัตรหรือหลักฐานของประเทศไทยเนี่ยให้พร้อมเลย
ก็คือทำไว้หมดแล้วอ๋อ
อืม
ให้กับลุงหมดเลยแต่ว่าป้าเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็เลยไม่อยากให้ทำให้อย่างนี้นะ
ก็คือ
อืมอืม
สมัย
อ๋อ
อืมที่นั่นน่ะที่นั่นน่ะ
ก่อนเป็นอย่างนั้น
ก็คือคุณลุงเนี่ยมีใบเกิดที่ประเทศไทยด้วยนะ
มีว่า
อ่า
ลุงในมีว่าอะไรลุงของฝ่ายเมเนี่ยเอาไปเผาทิ้งไงว่า <laughs> มือปันติดต่อหากับตั้งปุ่นแล้วน่ะ
เผาทิ้งหมด ค่ะ
อืม
ลุงฝ่ายเมซ้ำมีลูกเอกก็อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ได้ใครลึงเอาอันปีไอไว้นั่นน่ะกะ
อืมอืมอืม
อืม
ลุงฝ่ายแม่อืมไม่ม
อืมอืม เนี่ยี
ลูกชายเนาะ
มีลูกมีสักคนอ่ะลูกชายลูกยิงมีหมด
เออมีสักคนนะ อืมอืม
อืม
ก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเนาะที่เห็นคลิปของใหม่นี้นะคะได้รู้นามสกุลหรือว่าชื่ออะไรแบบนี้เนาะที่คุณป้าได้เล่ามานะคะก็ติดต่อมาทางใหม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอยู่ที่ท่าเรือนี่เองนะคะอยู่ใกล้ๆใหม่เองเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้ามากๆนะคะที่ให้ข้อมูลในตรงนี้นะคะ
นะคะ อ่า
คนหามันต้อง
อันนี้รอบๆบ้านนะคะบ้านของคุณป้าเนาะ ค่ะ อุ้ยมีปฏิทินด้วย <laughs> ปฏิทินดารานะคะดาราไทย เมจัน เมจันใช่ไหม
เป็นแม่จันทาพัสดุ
อ๋อ <laughs> ค่ะตอนนี้ก็ เปลี่ยนเนาะมา อ๋อตรงนี้ก็เอาของเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้ป้าเนาะเงินนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้เยอะอะไรเนาะ
มาตามป่า
<laughs> เอา ค่ะเอาใส่ป้านี้ก็หนักป้า
ปฏิบัติก็ตามาตั้งอยู่สู่นั้นก็ขออะไรเป็นกุศลนะบุญกำเจ้าตรงตรงใจอะไรอยู่ดีกินมาในอะไรเมื่อมันของใจอะไรใส่มันนายเจ้าขออะไรมันนังได้อาบน้ำบอกแก้วน้ำมันต่อสายมาเป็นตรงนี้ต่างเตยหรือพระกาปาริปติสาสายสัพพิติโอสกาโลโก วินาสันตุเตภวะจันทรายสุขิริขายกุภวะภิวะสนัยสนิสนิจังพุทธสัจจายโนสตาโลธรรมาสันติอายุวันนังสุขังพลัง กินมาเนอลองดูค่ะ
ค่ะสรุปสุดท้ายนี่นะคะป้าบอกว่าบ้านปลายชีวิตของป้าเนี่ยอยากจะเจอพี่น้องทางฝั่งไทยสักครั้งหนึ่งนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนเนาะพอที่จะรู้จักนามสกุลหรือว่าคล้ายๆเนาะป้าอาจจะพูดไม่ชัดหรือว่าคล้ายๆนามสกุลนี้นะก็แบบติดต่อมาทางที่ใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะมาถ้าเกิดเจอนะคะถ้าเกิดเจอเนาะเจอญาติๆทางฝั่งไทยที่มีชื่อนามสกุลคล้ายๆที่ป้าบอกเนี่ยก็ติดต่อมาทางใหม่ได้เลยหรือว่าไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะอาจจะเจอญาติพี่น้องของป้าทางฝั่งไทยนะคะเนาะโอเคค่ะก็สุดท้ายนี้ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านที่ตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอฝากนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนโฆษณาน้องใหม่เชียงตุงเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ